เออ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 ตัวอย่างนี้มาเตาอย่างนี้มาเตาอย่างนี้ อ่าแล้วครับผมก็ต้องกรารสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่ททททานกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมคาร์บอยสาวกันนะครับผมเออเนื่องจากเกมนี้เราเข้าไม่ปในเล่นม,มานานละนะผมเล่นเกมเล่นเกมอื่นไปเยอะละนะเ,ะเล่นเกมนี้ยังเล่นเกมนีมมม้มั้งครับผมดีแรงกูเนี่ยเออดูตารางกระจกอนิดนึงนะครับผมตารางกระจกก็จะเป็นประมาณนี้นมมแล้วผมมีคาร์บอยแล้วผมมีปืนแล้วมีหมวกแล้วผมตามมาด้วยวายแล้วเอ้ยตามมาด้วยเหล้านะครับผมไม่ใช่วายดิเออวิสกี้ปะวะรัสก้าวะ แล้วผมว้ไว้เป็นประมาณนี้นะผมใส่รักสีทองกรอบทองนะโอเคสเก็ตเตอร์สามตัวฟีเจอร์มีซื้อนะผมทุกคนน่าจะรู้เกมนี้อยู่แล้วนะว่าเล่นยังไงจะเป็นยังไงนะผมเริ่มไปดึงบาทมา,าทุนสี่สิบบาทเออแล้วบอกไว้เลยได้ค่าพีจี G ในจีบาทก็เล่นได้นะผมบอกเลยบอกเลยแล้วคูณสองเข้าไปดิแล้วตบคูณสี่เข้าไปนี่แล้วตบคูณแปดป่ะแล้วคูณแปดตบมาแล้วคูณสิบหกปแล้วคูณสิบหกปะ แล้วคูณ3 2ป่ะแล้วคูณ3 2ไปแล้วขึ้น64ป่ะแล้ว64สี่มาแล้วร2อยยี่มาไหมมันจัดมันจัดจริงขยับต่อครับผมบอกแล้วสเต็ปผมได้คือต้องขยับครับเจอเมาคูณ2ไปคูณ4เปล่าอืมบึ้งบ้าไบนกันหน่อยดิ บึ้มบาซัมเบกันหน่อยนี่ยคูดสี่แล้วคูดแปดมาดิจังหวัดนี้เล้าสิบอู้เจ็ดร้อยยแล้วคูดสิและขวดเหล้านะขวดเหลาลงมาเปล่าขวดหล้าลงมาแล้วสามสโอเคพันเก้แล้วมี Y ตกไม่ได้เต็หกสิบสี่อูอแปดพันแล้วตัวเอไม่ออกได้ไงวะอู้แค่ตัวเออกนะร้อดรู้เรื่องบอกเลยถ้าตัว A ออกร้อยยปดรู้เรื่องนะครับผมเนี่ยแถวเนี้ยเอออกปุ๊บร้อยแปดแล้วแถมมีวตบท้ายด้วย รู้เรื่องบอกเลยผมบอกเลยมีรู้เรื่องนะครับผมโอ้โหแล้วคูณเยอะกันไม่ยั้งเลยคูณกันแบบไม่ยั้งเลยลเนี่ยแล้วคูณสี่เข้าไปแล้วหกร้อยแล้วว่ายาลงมาอย่างงี้แล้วคูณแปดนิ่มๆไม่ดีหมื่นหนึ่งเออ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 หมื่นีนึ่ไม่ธรรมาดาแล้วอะขอซื้อฟีเจอร์เลยลวกันอ่ะหมื่นห้าขอให้คุ้มกันนะขอให้คุ้มล้วกันขอให้คุ้มล้วกัน ไม่ความจริงก็กลัวกลัวไม่กลักวกลัวไม่คุ้มมาดิกลัวไม่จ่ายน้อยดินั่นไงสองดอกนั่นไงไม่เข้าเออเข้าโอเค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 แต่ไม่ออกเลยวะเออ มาใครเนี่ยรู้สึกว่าแตกนอกเราจะมันกว่าเยอะเลยเออเนี่ยดูดิไหลแบบไหลน้อยมากเจ็ดหกเออเออไหลไปเนี่ไย,ย,ย,นยไม่ค่อยไหลเลยอะแตกในไม่ค่อยเบิร์กว่ะทุกคนเออไวไว ดูดิมันมาแค่เนี้ยแ้่มันจะมาเออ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 เอเอ,เอตัวอ,อย่างนี้มาเต่าอ,อย่างนี้มาเต่าอ,อย่างนี้ฮู้ฮูออ้แม่งกว่าจะออกแม่งกว่าจะออก พอเลยครับผมบอกเลยมีพอเลยฮะโอ้โหแม่งยากรู้ว่าแต่แรกของเจะไม่ได้แล้วครับผมก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้นะครับก็อ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีคุณบาครับผม